กองทุน S and P ห้าร้อย พังทลายได้ไหม ถ้าใครตามยีราฟมาสักพักใหญ่ๆ จะรู้อยู่แล้วครับว่ายีราฟจะชอบแนะนำวิธีการลงทุนง่ายๆ อย่างเช่นวิธีการ ดี ซี เอ หรือ Dollar Cost Averaging ในกองทุนดัชนีดีๆ เช่น S and P ห้าร้อย หรือ NASDAQ ร้อย แต่ทีนี้เนี่ยหลายคนก็ถามมาว่ามันมีโอกาสไหมที่ราคากองทุนดัชนีพวกนี้เนี่ยจะลงแรงๆได้คำตอบคือก็มีครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นเหตุการณ์พิเศษ เช่นโควิด สิบเก้า หรือสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยมันก็จะทำให้ราคาของกองทุนพวกนี้ลงร่วงอย่างรุนแรงเละเทะได้เหมือนกันครับ และยีราฟก็ต้องพูดตรงๆครับว่ามันมีความเสี่ยงในการเกิดสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆลงทุนในกองทุนดัชนีดีๆเหล่านี้อยู่เพื่อนๆมีทางเลือกสองทางครับหนึ่งครับทนถือกองทุนดัชนีดีๆให้มันพ้นสงครามโลกไปเลยครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยสงครามโลกมันจะกินระยะเวลาประมาณ สี่ถึงหก ปีครับ ในช่วงแรกๆที่เกิดสงครามเนี่ยราคากองทุนดีๆจะลงเละเทะก็ช่างมันครับ อาจจะซื้อเพิ่มก็ได้ แล้วก็ทนถือให้มันพ้นสงครามไปเลย แต่ยีราฟบอกตรงๆนะครับมันนานมากๆนะครับกว่ามันจะฟื้นกลับมาที่เดิม ยีราฟถือว่าเตือนแล้วนะครับ ถ้าใครอยากทนถือเนี่ยฝึกจิตใจไว้ให้แน่นๆนะครับ การลงทุนมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ ทางเลือกที่สองครับ ขายกองทุนดีๆทุกอย่างทิ้งแล้วหันมาถือทองคำก่อนครับ กลยุทธ์นี้จะเป็นกลยุทธ์ที่ดีมากๆครับ ในกรณีที่สงครามโลกครั้งที่สามดันเกิดขึ้นจริง แต่ถ้าสงครามโลกมันดันไม่ได้เกิดขึ้นเลยเนี่ย กลยุทธ์นี้ก็จะดูโง่ไปเลยครับ เพราะเราก็จะพลาดโอกาสทำกำไรในช่วงขาขึ้นของหุ้นครับ ดังนั้นมันไม่มีกลยุทธ์ไหนที่ชัวร์แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ แต่เราต้องเลือกแผนด้วยตัวเองครับ